ที่ขาดไม่ได้ของเราจะเป็น ตัวปลาร้า เดี๋ยวจะใส่ตัวพริกกับกระเทียมไปก่อนนะครับ วันนี้ขอแบบซอฟๆหน่อยเพื่อนๆ ไม่ต้องเผ็ดมากนะครับ ตามด้วยตัวน้ำตาลนะครับ เวลาตำมันจะไม่ค่อยกระเด็นนะเพื่อนๆ ลองดูนะครับ ลองไปใช้ดูได้สูตรนี้ครับ โขลกให้ตัวพริกกับกระเทียมเรา ละเอียดเลยนะครับ ต่อไปผมจะใส่ตัวถั่วไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตำให้มันพอแบบ บุๆนะเพื่อนๆ จะเพิ่มไปวันนี้ก็จะเป็นตัว มะกอกนะครับ นี่ ใส่กับส้มตำปลาร้านี่ บอกเลยว่ามันจะเข้ากันนะครับกลิ่นมันจะหอม อร่อยกันเพื่อน ที่ขาดไม่ได้ของเราจะเป็น ตัวปลาร้าดิบนะวันนี้ ก็ฉีกสับๆให้มันละเอียดนะครับใครจะชอบเป็นตัวก็ได้นะครับ แต่แบบนี้ก็จะทานง่ายนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะครับ ตัวปลาร้ามีความเค็มอยู่แล้ว เราใส่ตัวน้ำตาลตัดความหวานไปนิดนึงแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นตัว มะขามเปียกของเรานะครับ วันนี้ใช้สัก 3 ช้อนโต๊ะนะครับ ตัวมะกอกมันก็จะมีความ หอมความเปรี้ยวอมหวานอยู่นิดๆนะครับเวลาเราปรุงเพื่อนๆระวังครับ อย่าเพิ่งไปเติมเยอะนะครับเดี๋ยว มันจะแก้ไม่ได้นะครับมันเผ็ดไปแล้วหรือเปรี้ยวไปแล้ว แต่ถ้าเกิดเป็นเมนูส้มตำนะครับไม่ต้องห่วงเพื่อน ใครชอบแบบจี๊ดจ๊าดก็ จัดหนักๆเลยครับจัดเต็มวันนี้ครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันครับ คลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันแป๊บหนึ่งครับ อยากให้เพื่อนๆมาได้กลิ่นนะครับ หอมมากทุกคน เดี๋ยวมาลองชิมรสชาติกันครับ สีน้ำเข้มข้นมากครับ ความเผ็ดกำลังดีครับ เติม ตัวมะขามเปียกเราไปอีกนิดนึงครับ เพิ่มความเค็มด้วยน้ำปลาเพื่อน ต่อไปก็ตามด้วย ตัวมะละกอเราเลยนะครับ วันนี้สับแล้วก็ไปแช่เย็นไว้นะประมาณครึ่งลูกเล็กนะครับลูกไม่ใหญ่มากทุกคน ทานคนเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะกินกับตัวไก่ที่ซื้อมานะครับ อยากให้ทุกคนมาได้กินด้วยครับ ปลาร้าแม่ทำเองนะครับ เป็นปลาร้าปลากระดีนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟใส่จานกันครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมพร้อมๆกันทุกคน เรียบร้อยแล้วนะครับส้มตำของเรา ตำง่ายๆนะครับบ้านๆเลยเพื่อน ก็ใช้วัตถุดิบตามที่เรามีครับที่เหลืออยู่ในตู้เย็นนะครับ กะว่าจะกินตัว ไก่อย่างเดียวก็กลัวมันจะเลี่ยนนะครับ ก็เลยเอา ทำเมนูส้มตำปลาร้านะครับใส่ตัว มะกอกด้วยนะครับ กินคู่กันนะเพื่อนนะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมครับไม่ไหวแล้วกลิ่นหอมมากครับหิวแล้วครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคน ไม่ได้เจอกันนานนะครับ ได้เวลานะครับส้มตำปลาร้าเรา กินกับไก่ไหมครับไก่ทอดครับ ซื้อตัวไก่ทอดมา จะกินเฉยๆก็กลัวมันเลี่ยนครับ ก็เลยตำส้มตำง่ายๆครับ ใส่ตัวมะกอกด้วยวันนี้เพื่อนๆ มันจะหอมครับ ปลาร้าที่แม่ทำไว้เอง เพื่อนๆเวลาไปทานนะครับลองสั่งเขาได้นะครับ ถ้ามีตัวมะกอก ให้ใส่ไปด้วยนะครับ มันจะมี ความเปรี้ยวอมหวานนิดๆนะครับ เข้ากันสุดๆครับ มีไก่วิงแซ่บนะครับ ติดใจตัวส้มตำครับ มะเขือเทศครับ ถ้าได้ปลาร้าเป็นตัวๆนะครับ ฉีกนะเพื่อน แต่สำหรับเพื่อนๆที่ ไม่ทานดิบนะครับก็ใช้เป็นปลาร้าตัวที่เขาต้มสุกแล้วก็ได้นะครับ แต่ ที่บ้านหมดครับ ก็เลยต้องใช้ตัวปลาร้าที่แม่ทำไว้เอง มันก็จะมีความหอมไปอีกแบบนึงครับ มาเด้อกินข้าวด้วยกันครับ บรรยากาศยามเย็นทุกคน มันเปรี้ยวๆหอมๆออกหวานนิดๆครับตัวมะกอกสุกนะครับ ลงตัวทุกคน ตัวพริกใส่ไปหน่อยเดียวเหมือนจะไม่เผ็ดนะครับแต่ก็ได้เรื่องอยู่นะทุกคน เหงื่อเริ่มไหลแล้วครับ อร่อยครับ เผ็ดจี๊ดจ๊าดครับ จี๊ดจ๊าดถึงใจ เวลาเพื่อนๆปรุงก็ ปรุงตามที่เราชอบเลยครับ ความ เผ็ด ความเค็มความหวานครับ ความเค็มเพื่อนๆระวังนะครับถ้าเกิดตัวปลาร้าเนี่ยมันมีความเค็มอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องใส่น้ำปลาเยอะ หรือเพื่อนๆตำปลาร้าไม่ได้ตัดหวานก็ไม่ต้องเติมน้ำตาลนะครับ แต่นี่ผมชอบตัดหวานนิดๆแล้วก็จะมี ความเปรี้ยวอมหวาน จากตัวมะกอก แล้วผมวันนี้ใช้เป็นตัวน้ำมะขามเปียกนะครับมันก็จะมีความเปรี้ยวที่ไม่ได้แบบเปรี้ยวโดดนะครับมันจะกลมกล่อมพอดีเพื่อนๆตำใส่ตัวน้ำมะขามเปียกกับตำใส่ตัวน้ำมะนาวเนี่ย รสชาติมันจะออกมาคนละแบบนะครับ มันก็จะหอมคนละแบบ ตัวมะนาวก็จะหอมของกลิ่นมะนาวแล้วก็จะมีความเปรี้ยว แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมาลองใช้ตัวน้ำมะขามเปียกนะครับออกมาแบบ เปรี้ยวกลมกล่อมนะเพื่อน จะเปรี้ยวไม่มากนะมันก็จะมีความอมหวานนิดๆอยู่แล้วนะครับตัว น้ำมะขามเปียกเราเป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะครับ กินกับตัวไก่ที่เราซื้อมานะครับมาแก้มกันเข้ากันนะครับนี้ผมต้องขอตัวไปทานต่อนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับเดี๋ยวว่างๆผมก็ จะมาทำคลิป ง่ายๆครับพวกเมนูกับข้าวที่เรา ทานกันอยู่ ทุกวันอยู่แล้วนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ